พบและสัมผัสศิลปินที่ท่านให้ความรักความเมตตา เฉลิมชัยมาลัยมาศ และพีพรรุ่งพิลม
ลอยรูปอิง หยาด ฟ้า มา คง ในลา แหล่งนั้น คน ชม
เฉลิมชัยมาลัยมาศและพีพรรุ่งพิลม
งามทรง คุณหล่อเท้า น้ำพระทัย พระหลวงเจ้า ยิ่ง น้ำแม่ ลาลง ยามเมื่อทรง โพชสาร ถ้ายิ่งหาน ยิ่งกล้า เกินพญา สีหราช กลาง ศึก พระบาทเจ้า ลาน โลกใครบ่เท่า พ่อคุณ แม่ สวง ลูกกระคง ดินยานฟ้ามาอุ่นโอ้ ละเอียดหลวง เหนือแผ่น ดินแดนสวงเหนือปวงดวงใจ ลุ่มแม่กาโลกเจ้าหรือจะเท่าถึง น้อยหนึ่งน้ำหาไทย เมื่อทรงชะตา พระอีหา กลา ใจ เพียง ศึกรบสยบพระทรงชัย หน้า ตรงใจ ใกล้ ดิน อุ่น นับล้านโลกาลวน บอกควรผู้บุญ ดังพ่อคุณ แม่ดวง เอ๋ย แม่ยิ่งที่อยู่กับบ้าน เห็นการบอกการบ่นาย ตักข้าวตักน้ำปั่นไฟ ตักข้าวตักน้ำปั่นไฟรวมแรงอะไรพร้อมใจก็มีอา รวมแรงอะไรพร้อมใจก็มีอา แม่นางเจ้าเอ๋ย ตามเธอแดนกระหง วงแพนที่กระดง เป็นวง สดช้อยแม่นางเจ้าเอ๋ย ตามเชยเราแดนกระหงวงแพนที่กระดงเป็นวง สดช้อยฟังเลยฝัดข้าวแม่เช้ามาช่วยกันปั่นพระพายก็เราเคยพักมาเอาเข้าฝัก ไฟ ฟังเลยตักข้าวแม่เช้ามาช่วยกันปั่นพระพายก็เราเคยพักมา
เฉลิมชัยอะไรมาก ระพีพรลูกที่หนึ่ง
พระเอก คนเดิม เฉลิมชัย
ครับขอกราบขอบพระคุณมากครับคุณแม่ลักษณานะครับ พี่น้องชาวท่าเรือ ขอบคุณมากครับแม่ครับ ขอกราบขอบคุณพี่ต้อมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณแม่คล้อยนะคะ จากนาโก้สมุทรสาครนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะ
รับพี่พรครับ ไปรับรางวัลด้วย
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอกราบขอบพระคุณแม่คล้อยนะครับพี่น้องชาวนาโคกสมุทรสาครขอกราบขอบคุณพี่แก่นพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันเป็นที่รักยิ่งครับ
คุณวัฒนาขอบคุณพี่ต้อมนะคะจากท่าเรือนะ สวยน้อยกว่าแม่วัฒนานิดนึง ขอบคุณนะคะนางเอก ขอบพระคุณนะคะขอบคุณแม่จากอยุธยานะคะ
พี่โดมช่วยแม่ผมหน่อย ขนาดแม่เจอเฉลิมชัยยังคงจะรู้สึกประหม่า
คนเดิมเฉลิมชัย ขอกราบด้วยใจ ปฏิภาณ ฝากอัครส บทบาท ด้วยคำของพระ กวี ไหวครูดวงเก้า ลูกสาวพ่อแก่ คืนนี้แม่แม่ มากมาย ช่วยเชียร์พระเอกน้องนาย ท่านอย่าเพิ่งหน้าหายหน้านี้
ในงานไหว้ครู ที่ศักดิ์สิทธิ์ ลูกน้องดวงจิตประสาน กราบพ่อแก่ ฤาษี ที่ยึดมั่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกสถานถิ่นที่ โอ้ยพร ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ งามทั้ง กระแส น้ำเสียง ให้งานเรียงรายเงินล้านลำเลียงรวยทั้งชื่อเสียง ศักดิ์ศรี
เหมือนใจติดบ่วง รักหลวงพ่อเบิ้ม เฉลิมชัยจะเริ่มสร้างรัก ฝากคำสุดท้ายมาลายหน้า ลูกศิษย์พงศักดิ์ส่วนสี
นักทำตัวอย่างเบื้องหลัง ริเริ่ม
หลบมือ ให้หลวงพ่อเบิ้ม สักที
ขอบคุณ
พระพิศวาส เป็นอาชญา เกินภาษา บรรยาย รักที่คลั่ง ยังไม่ขาด
หวานอีกแล้ว
ดอกนะดวงใจ ของพี่
ฟัง เจรจา ภาษาใจ อยากฝากเอาไว้ ทั้งชีวิต เขา มัน จะถูกหรือ จะผิด ก็ยังสนิท ใจ
พี่ขอ เพียงนิด
เท่านี้ พี่ ก็หนัก
สงสารลูกศิษย์ พงศักดิ์
ฟัง มาเลยนะ อยากนี้
ขอฝากหัวใจ ไว้ประจำ อย่าให้ช้ำให้ชอบ ไม่ไถ่ทอน ลอนลอก พี่ขอ บอก เจ้านี้
ก็ยิ้มอย่างนี้ไงล่ะมึงไม่ไปไหนสักท
มองหน้ากันหลายใจเลยค่ะ ให้รักพี่ นะพี่เฉลิมชัย
รับรอง เมียใหม่ ไม่มี
สาธุ และหลวงพ่อบ้านเป็นพยานนะ
อุ้ยตายตายเดี๋ยวรับพร แล้วเฉลิมชัยเปิดเผยซะแล้วแล้วเขาจะรักเราไหม
โถ
แม่พี่เขาจะรักเราไหม
เขารู้กันทั่วประเทศแล้วพ่อมึง
ถ้าเขารู้กันทั่วเลยเหรอ
ไม่มีใครก็มากรี๊ดกันแล้วจะให้แม่มีป้ายไฟกันอยู่แล้วเชียว
ไม่บอกหนู
แม่จะกรี๊ดไหวหรือเปล่า
หนูจะได้ทำมาให้
ก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับท่านผู้ชมและท่านผู้เกียรติจาก ทุกๆสถานที่ที่ได้ให้ความรักให้ความเมตตาและให้ความศรัทธากับดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่นะครับ น้องสาวผมคนนี้ก็เป็นเด็กที่ดีมากมีวินัยในการทำงาน มีความรักต่อพ่อและแม่ ความกตัญญูอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นกระผมไม่เคยเห็นว่าความกตัญญูจะทำร้ายทำลายใครยังไงผมก็ขอฝากน้องสาวไว้ด้วยดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับ ยอดรักของพี่นันทพร ด้วยอย่างนี้ พี่บัญชา คงต้องจากลาเจ้าก่อน ด้วยความรักและความภักดีที่มีให้ ตั้งแต่ยังเยาว์ เราผูกพันกันมาเสมอด้วยเพื่อน เสมอด้วยพี่ แต่ยามนี้ เรามีใจปฏิพัทธ์ต่อกัน ด้วยความรักท้าวสามีและภรรยา ที่จะดูแลกันไปตลอดชีวิต
ได้ยินเพียงเท่านี้ นันทพรก็ชื่นหัวใจนะ ดีใจนักที่ยอดรักผมไม่ผิดจำไว้นะพี่บัญชา นันทพรจะหมดรักพี่ท่าน ก็ต่อเมื่อหัวใจนันทพรนั้นหยุดเต้นเท่านั้น
ปราชญ์ผู้ฉลาดคิด บัณฑิตเคยอุปมาแห่งความรักเอาไว้ว่า รักกันเท่าฟ้าบ้าง รักกันเท่าพื้นพระสุธาบ้าง แต่พี่บัญชาอยากจะกล่าวต่อเจ้าว่า ความรักที่พี่มีให้ แก่เจ้านันทพร มันคือลมหายใจ ถึงมาว่าจะฟังแล้วไม่ยิ่งใหญ่ แต่ลมหายใจนั้น ขาดไม่ได้ สักนาทีเดียว พี่เก็บเงินเก็บทอง พอที่จะเลี้ยงเจ้าได้อย่างไม่ลำบาก พี่จะกลับมาแต่งงานกับเจ้า
ข้าพเจ้าเชื่อมั่นในความรักของพี่นานแค่ไหนก็จะรอ
เอ๋ยน้องเอ๋ย ย น้องรัก พี่บัญชา ต้องลาจาก จะยึดมั่น ในความรัก เอ่ย พี่ปักใจ
ฟังคำเอ่ย ของชาย ฟังคำเอ่ย ของชาย จะรักแน่ แค่ไหน วันใจจริง
ทีมงานดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ขอบพระคุณศิลปินร่วมสายอาชีพ ทุกคณะทุกท่าน ที่มาร่วมทำการแสดงถวายครู เป็นเกียรติให้กับดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ในคืนวันนี้